ครับร้อยพันคำพูด หรือร้อยพันคำสอนก็แล้วแต่ แต่ถ้ายัง เป็นคำสอนที่ได้มีอยู่แค่หลักการและก็วิชาการในตำราก็แล้วแต่นะครับถ้า เราได้เห็นในสิ่งที่มันเป็นจริง จากสิ่งที่เป็นนวัตกรรมผลิตขึ้นมาแล้วงอกงามดี วันนี้ จะพาท่านมาดูของจริงนะว่า จาก ขี้แพะ ขี้วัว หรือ มูลสัตว์อื่นๆก็แล้วแต่นะครับตอนนี้มาผลิตแล้ว เราเริ่ม ใส่เข้าไปในพืชเพื่อให้พืชนั้นได้ปรับสภาพสิ่งแวดล้อม ให้เขางอกงามดีนะครับ ฟังเรื่องการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ ด้วยไส้เดือน เรื่องนี้ยอมรับว่าเป็นเรื่องนวัตกรรมนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้ข่าวมานานแต่ว่า ไม่ค่อยได้ศึกษาอย่างลึกซึ้งวันนี้อยากจะหารือกันเลยนะเพื่อ ท่านผู้ชมผู้ฟังได้เห็นภาพตรงนี้แล้วอาจจะ นำไปต่อยอดกระบวนการได้ว่ากระบวนการผลิตของ ปุ๋ยไส้เดือนหรือว่าปุ๋ยผลิตไส้เดือนแล้วเอาไปใช้ประโยชน์อะไรบ้างอย่างนี้ครับช่วยเล่าให้พวกเราฟัง
ครับคือการผลิตปุ๋ยไส้เดือนนี่ก็คือเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของปุ๋ยอินทรีย์ ที่เรามีอยู่แล้ว
อืม ครับ
เพิ่มประสิทธิภาพให้มีธาตุอาหารพืชมากขึ้นแล้วก็ให้มีสภาพเป็นกลางไม่มีแก๊สมีเทนต่างๆที่จะเป็นอันตรายต่อรากพืช
อืม
ครับ ก็ด้วยการเอาไส้เดือนมาเป็นเหมือนกับเป็นเครื่องมือเป็นโรงงาน ในการแปรสภาพตรงนี้นะครับ ส่วน ปุ๋ยมูลไส้เดือนเนี่ยคุณภาพจะต่างกันขึ้นอยู่กับ อาหารที่ไส้เดือนกิน ถ้าเราใช้หญ้าใช้ฟางหมักให้ไส้เดือนกินจะธาตุอาหารพืช ไม่มากน้อย
อืม
แต่ถ้าที่กระบวนการผลิตใช้มูลโค แค่วัวเนี่ย มาเลี้ยงแล้วจะได้ธาตุอาหารพืชเพิ่มมากขึ้นหมดแก๊สมีเทนธาตุอาหารพืชก็จะมีปริมาณน้อยลง เพราะถูกทำลายไปกับแสงแดดความร้อนต่างๆสระน้ำที่ชะลงมาครับ เพราะฉะนั้นการเลี้ยงจึงนำมากระบวนการผลิตด้วยการนำมาให้ไส้เดือนกิน
อืม
แล้วก็ผลิตเป็นปุ๋ยออกมา ครับปุ๋ยออกมานี่จะได้ปุ๋ยสภาพเป็นกลางเหมือนกับดิน
อืม
อย่างดินร่วนเรานี่เองครับแต่ว่าได้ธาตุอาหารพืชและจุลินทรีย์ที่ประโยชน์มากขึ้น ครับ
อันนี้จะ ถ้าเราจะใช้ มูล อื่นๆของสัตว์ไม่ทราบเป็นไงอย่างมูลแพะมูล ควาย
ครับ
เป็ดไก่อะไรอย่างนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับ เท่าที่ได้ทำแพะใช้ได้ครับ ควายใช้ได้ แต่สุกร หรือเป็ดไก่ยังไม่เคยทดลองที่ไม่ทดลองเนื่องจากว่า พวกมูลเป็ดไก่หรือสุกรแช่น้ำแล้วเหม็น เหม็นมากทำให้ไม่สะดวกต่อปฏิบัติงานแล้วก็หายากกว่ามูลพวกนี้ด้วย ที่ผมใช้มูลโคเนื่องจากว่าท้องถิ่นมีอยู่แล้ว กลับมาได้ในท้องถิ่น
หลังจากผลิตได้แล้ว ความเชื่อมั่นในกระบวนการใช้เนี่ย ในภาคทฤษฎีเนี่ยโอเคเลยว่ามันมีเครื่องไม้เครื่องมือวัดเนาะ
ครับ
ค่า NPK
ครับ
ธาตุเสริมธาตุรอง
ครับ
แต่ในกระบวนการของการภาคปฏิบัติในสนามกันเนี่ย
ครับ
อาจารย์หลังจาก ผลิตเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือน
ครับ
เขาเรียกกันอย่างนี้ดีกว่านะครับ
ครับครับ
แล้วผลการดำเนินการเป็นยังไงบ้าง
และที่ทดลองที่เป็นการทดลองในเชิงวิชาการเลยก็ทดลองกับต้นดาวเรือง
อืม
ดาวเรืองใช้ทดลองกับมูลขี้วัวมูลโคปุ๋ยหมักฟอดอหนึ่ง แล้วก็มูลไส้เดือน กับที่ไม่ได้ใช้เลย ไส้เดือนจะได้ดอกใหญ่กว่า
อืม
ต้นใหญ่กว่านะครับทีนี้ผมไม่ได้ถือไอ้งานตรงนี้มาด้วย
ครับ
แล้วก็ลองใช้กับกระหล่ำดอก แล้วก็ใช้กับแปลงผัก
อืม
แล้วตอนนี้ผมมาใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่
แล้วเป็นไงบ้างครับ
เจริญงอกงามมากเจริญงอกกว่านาที่ใช้ปุ๋ยเคมี
ครับ
เนี่ยเย็นนี้ผมว่าจะไปถ่ายรูปจะมาลง Facebook
โอเคครับ
จะถ่ายรูปจะเปรียบเทียบให้เห็นเลย
ครับ
ครับเพราะวันนี้มีครูจากนครปฐมมาซื้อไส้เดือนก็เดี๋ยวพาไปดู
ครับ
ไม่น่าเชื่อว่ามันเขียวแล้วมันงามกว่า มาก
ครับหลังจากที่ เราได้ สิ่งที่ไปตอบโจทย์กับการผลิตปุ๋ย หรือผลิตธาตุอาหารของพืชแล้วนะ
อันนี้คือข้าวที่ใช้เคมีใช้ปุ๋ยเคมีทุกอย่างครับพอใช้แล้วดินจะแน่นจะแข็งพอดินแน่นแข็งรากข้าวลงสู่ไม่ได้สังเกตว่ารากข้าวไม่มีสีขาวเหมือนข้าวผมเมื่อกี้ นั่นจะมีรากขาวที่รับดูดอาหาร นะครับเนี่ยรากจะมีสั้นแค่นี้เพราะรากดินลงไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นชาวนาต้องรีบเอาปุ๋ยเคมีใส่ตลอดเวลาเพื่อกระตุ้น ให้เจริญเติบโตทันระยะเวลาการสุกแก่ นะครับเพราะฉะนั้นชาวนาต้องยิ่งใช้เคมีมากก็ต้องยิ่งใช้มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด นะครับอย่างที่นาผมเมื่อกี้เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนผมทุ่มขี้ไส้เดือนเข้าไปครั้งเดียวให้ฟื้นเลยให้ฟื้นคืนชีพเลย นะครับ อย่างเงี้ยครับนี่ถอนตัวอย่างให้เห็นได้เลย นี่เป็นข้าวไรเบอรี่ครับอันนี้เป็นข้าวชาวนาทั่วไปนะครับ อายุข้าว สองต้นนี่อายุใกล้เคียงกัน แตกต่างกันไม่เกิน 4-5 วัน ครับ อันนี้ก็เกิดจากการปักดำประมาณ 3-4 ต้นอันนี้เกิดจากประมาณอันนี้ 1 2 3 4 5อันนี้ประมาณ 5 เมล็ด อันนี้ประมาณ3เมล็ด นะครับ ขนาดการเติบโตนะครับราก สิ่งสำคัญดูที่รากครับ นะครับต่างกันเยอะเลยใช่ไหม ครับนี่คือใช้อินทรีย์ทั้งหมดเลยไม่มีเคมีเลยอันนี้เขาใช้ เคมีทุกอย่างเรียกว่าดินตายแล้วนะครับนาสองแปลงนี่แต่เดิมใช้เคมีที่มันเหมือนกัน นะครับห่างกันแค่หัวคะนากั้น
นะครับนี่ผมทุ่มปุ๋ยไส้เดือนเข้าไปทีเดียวเพื่อให้ดินฟื้นคืนชีพเลยครับ